นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตลาดนัดชุมชน ปลอดภัยใช้ไฟ PEA เนื่องในโอกาสสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปี ณ กาดมั่วครัวฝั่งมิน ชุมชนบ้านฝั่งมิน ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดย PEA เป็นหน่วยงานในรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน สำหรับโครงการดังกล่าว PEA ได้ดำเนินการจัดในพื้นที่ 4 ภาค เนื่องจากเห็นถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ จึงได้ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในตลาดเพื่อลดความเสี่ยงอันตรายจากการใช้ไฟฟ้า และสนับสนุนการติดตั้งหลอดประหยัดไฟฟ้า LED เพื่อเพิ่มแสงสว่าง และส่งเสริมการสร้างรายได้ให้แก่ตลาดนัดในชุมชนอีกด้วย